สวัสดีครับ ผมทอง ไอที ฟรีสไตล์ครับ วันนี้ผมจะแนะนำวิธีการแปลงไฟล์รูปภาพให้เป็นไฟล์เอกสาร PDF บางคนต้องการถ่ายเอกสารบัตรประชาชน หรือส่งเอกสารต่างๆให้เป็นไฟล์ PDF หรือว่าทำไว้เพื่อส่งให้ร้านปริ้นหรือเพื่อความสะดวกในการใช้สมาร์ทปริ้นต่างๆครับ เราก็สามารถประยุกต์ใช้ได้ตามความต้องการ ครับผม ผมมีวิธีมาแนะนำที่ง่ายๆและฟรี ใช้เวลาใน สาม นาทีด้วยมือถือ Android โดยไม่ต้องโหลดแอปเพิ่มเติมให้เปลืองพื้นที่ในการใช้งานของเรา เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาดูวิธีการกันเลยครับ ขั้นตอนที่หนึ่งครับ วิธีการขั้นตอนแรกครับผมให้เปิดแอปเบราว์เซอร์ Google ขึ้นมา แล้วพิมพ์ค้นหาคำว่า jpg to pdf เสร็จแล้วแตะเลือกเข้าเว็บไซต์ตามรูปภาพ ตรงนี้ผมได้แปะลิงก์ไว้ที่คำอธิบายใต้คลิป สามารถเข้าไปดูและกดที่ลิงก์เข้าได้เลยครับผม เมื่อเข้ามาที่หน้าเว็บแล้วครับ ให้แตะเลือกที่ select jpg image แล้วแตะเลือกไฟล์รูปภาพที่ต้องการ ต่อมาให้แตะเลือกที่ convert to pdf แล้วแตะเลือกที่ download pdf เสร็จแล้วให้แตะเลือกยืนยันการดาวน์โหลดอีกครั้งหนึ่งครับ ระบบจะเลือกแอปเปิดไฟล์ให้โดยอัตโนมัติ ตรงนี้จะเลือกเฉพาะครั้งนี้หรือเลือกทุกครั้งก็ได้ครับ แนะนำให้เลือกทุกครั้งเพื่อเวลาเราเปิดไฟล์ PDF จะได้ไม่ต้องมาเลือกใหม่ทุกครั้ง จากนั้นระบบจะแสดงภาพให้เราเห็น แล้วเลือกแตะที่ขีดสามขีด จากนั้นให้เลือกแตะที่บันทึกไฟล์ เสร็จแล้วให้เลือกแตะที่ไฟล์ PDF ต่อมาให้เลือกพื้นที่จัดเก็บไฟล์เพื่อให้ง่ายในการเปิดค้นหาไฟล์ แนะนำให้สร้างโฟลเดอร์ใหม่ ตรงนี้เราสามารถเลือกและสร้างโฟลเดอร์ใหม่ได้ตามต้องการ ส่วนมือถือของผมไม่ได้ใส่ เอส ดี card เพิ่ม ตรงนี้ผมจะเลือกเป็นพื้นที่จัดเก็บภายในเครื่อง เสร็จแล้วเลื่อนลงมาเลือกที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลด ต่อมาให้แตะเลือกที่เครื่องหมายบวก เสร็จแล้วพิมพ์ชื่อที่ต้องการทับชื่อเดิมได้เลย โดยไม่ต้องลบ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วครับให้แตะที่คำว่าสร้างครับผม เสร็จแล้วให้แตะที่โฟลเดอร์ที่เพิ่งสร้างใหม่หนึ่งครั้ง จากนั้นให้แตะที่คำว่าเรียบร้อยตามรูปภาพครับผม เสร็จแล้วให้แตะบันทึก หรืออยากเปลี่ยนชื่อรูปภาพก็พิมพ์ชื่อใหม่ทับที่ชื่อเดิมได้เลย เสร็จแล้วกดปุ่มโฮมสลับมาหน้าจอมือถือของเรา ลองเปิดไฟล์ขึ้นมาดูโดยเข้าไปที่โฟลเดอร์ไฟล์ส่วนตัวตามรูปภาพ แล้วเลือกเปิดขึ้นมา ของผมเมื่อกี้ตั้งค่าเก็บไว้ที่พื้นที่จัดเก็บภายใน เลือกแตะขึ้นมาแล้วเลื่อนลงมาแตะเปิดที่ดาวน์โหลด จากนั้นให้เลื่อนหาโฟลเดอร์ที่เราตั้งชื่อไว้ แล้วแตะเปิดขึ้นมาจะเจอรูปภาพที่เราแปลงไฟล์เป็น pdf จากนั้นให้ใช้นิ้วแตะที่รูปภาพหนึ่งครั้ง ระบบจะเลือกแอปเปิดไฟล์ให้โดยอัตโนมัติ เราแค่แตะเลือกว่าจะให้แอปนี้เปิดไฟล์เฉพาะครั้งนี้หรือทุกครั้งเท่านั้นเองครับ เสร็จแล้วระบบจะแสดงรูปภาพให้เราเห็นแบบเต็มจอ ตรงนี้ถ้าเราอยากรู้ว่าใช่ไฟล์ pdf หรือเปล่า ก็กดปุ่มย้อนศรกลับมา แล้วใช้นิ้วแตะที่รูปภาพค้างไว้ให้ขึ้นตามรูปภาพ แล้วมาแตะที่คำว่าเพิ่มเติม ต่อมาแตะเลือกที่ข้อมูล จะพบว่ารูปภาพของเราเป็นไฟล์ pdf ครับ ถ้าคุณชอบการนำเสนอคลิปแบบนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน ผมยังมีคลิปดีๆมาอัปเดตให้ชมกันอย่างต่อเนื่อง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ